สวัสดีครับผมทุกท่านที่ต้องการหายืมเงินนะครับธนาคารกรุงไทยใจดีให้ยืมเงินสูงสุดรายละ 100,000 บาทนะครับรู้ผลภายใน 5 นาทีก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับก่อนอื่นนั้นขอขอบคุณที่มาจากธนาคารกรุงไทยนะครับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด 2019 ทำให้หลายๆคนประสบปัญหาด้านการเงินกันไม่ใช่น้อยซึ่งล่าสุดทางด้านการเงินของธนาคารกรุงไทยได้ออกผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อกรุงไทยสินเชื่อใจดีที่เหมาะกับพนักงานเอกชนพนักงานรัฐและรัฐวิสาหกิจผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวที่ต้องการเสริมสภาพคล่องครับเรามาดูวงเงินที่จะได้รับอนุมัตินะครับวงเงินหมุนเวียนสำรองพร้อมใช้สูงสุด 100,000 บาทครับสมัครง่ายผ่านของกรุงไทย Next รู้ผลภายใน 5 นาทีครับไม่ต้องใช้เอกสารไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ยครับถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้กู้นั้นเป็นลูกค้าที่มีบัญชีเงินเดือนกับกรุงไทยนะครับและได้รับการเชิญชวนให้สมัครสินเชื่อผ่านกรุงไทย Next หรือกรุงไทยของ Connect เท่านั้นนะครับสำหรับช่องทางการสมัครสินเชื่อกับธนาคารกรุงไทย 1 ไปที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาทั่วประเทศครับและ 2 ที่โทรศัพท์มือถือของเราครับโหลดของแอปพลิเคชันของกรุงไทย Next นะครับอัตราดอกเบี้ยและเบี้ยปรับนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ระหว่าง 15% ถึง 24% ต่อปีขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของผู้กู้กรณีผิดนัดชำระหนี้ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยปกตินะครับสูงสุดที่เรียกเก็บจริงตามที่ระบุในสัญญาบวกร้อยละ 3 ต่อปีโดยอัตรารวมสูงสุดของดอกเบี้ยค่าปรับค่าบริการและค่าธรรมเนียมใดๆนั้นไม่เกินตามประกาศของธนาคารนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นไม่เกินร้อยละ 25% ต่อปีนะครับโดยคำนวณบนฐานเงินต้นที่ค้างชำระทั้งหมดจำนวนนะครับและสำหรับระยะเวลาให้กู้สินเชื่อกรุงไทยใจดีนั้นระยะเวลากู้1 ปีมีการทบทวนวงเงินทุกปีกรณีที่ผ่อนชำระดีและเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารจะขยายระยะเวลาการใช้สินเชื่อไปอีก1ปีนะครับและสำหรับท่านใดที่สนใจและมีคุณสมบัติข้างต้นนี้ก็สามารถสมัครได้ของกรุงไทย Next แล้วก็ไปที่สาขาธนาคารได้นะครับและขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับ